ภาพป่าทึบยามค่ำคืน หมอกลงจัด ต้นไม้สูงใหญ่ดูบิดเบี้ยวผิดรูป เงาตะคุ่มของกิ่งไม้ เหมือนแขนที่ยื่นออกมา โลกทั้งใบถูกกลืนกินด้วยความมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์สลัวสลัวลอดผ่านกิ่งไม้ลงมา
เสียงกระซิบแผ่วเบา เริ่มดังขึ้นจากเบื้องลึกของป่า ไม่ใช่เสียงลม ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่มันคือเสียงที่คล้ายกับผู้หญิงกำลังพึมพำ เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราวกับกำลังตามล่าบางสิ่ง หรือบางคน
เมื่อหลายปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งหายตัวไปในป่าแห่งนี้อย่างลึกลับ ค้นหานานเท่าไหร่ก็ไม่พบร่องรอย ทุกคนต่างบอกว่า เธอถูกป่ากลืนกิน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ที่นี่อีกเลยนับแต่นั้น ยกเว้น เขาที่หลงเข้ามาในคืนนี้
เสียงกระซิบนั้นหยุดลง พร้อมกับที่เงาร่างของหญิงสาวปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ผมยาวสลวยปิดบังใบหน้า แขนเรียวยาวค่อยๆเอื้อมมาหา ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ก่อนที่ภาพจะตัดไปสู่ความมืดมิด เหลือเพียงเสียงกรีดร้องที่ถูกกลืนหายไปในความเงียบของป่า